สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนประกันสังคมมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ประกันตนหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะเลย โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่สอบถามกันเข้ามาว่า หากเราลาออกแล้วจะได้เงินคืนไหม รวมถึงถ้าหากว่าเรารับบำนาญจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นของมสามสาม สามเก้า ตรงนี้เมื่อเรารับแล้วเมื่อตอนอายุห้าสิบห้าปี พอเราอายุครบ หกสิบ ปีเราจะมีสิทธิ์ได้เงินผู้สูงอายุอีกหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าใครจะมีคำถามอะไร จากประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะนำคำตอบมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะสำหรับในเรื่องแรกนะคะ ที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายๆคนสงสัยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า หากเราลาออกจะได้เงินคืนไหมและเมื่อเราลาออกแล้ว เราจะยังคงได้รับค่าทำศพอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเลยว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แผน แผนที่หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาท แผนที่สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาท และแผนที่สาม จ่าย สามร้อย บาทนะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยู่ในแผนที่หนึ่งนั่นก็คือจ่ายอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ตรงนี้จะไม่มีเงินชราภาพถึงแม้ว่าเราจะหยุดส่งหรือเราลาออกก็ตาม เราจะไม่ได้รับเงินใดๆกลับคืนทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์รับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาทเมื่อนอนโรงพยาบาลหรือว่าวันละ สองร้อย บาทถ้าคุณหมอเห็นว่าควรพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ ตรงนี้จะต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะ ซึ่งสำหรับแผนที่หนึ่งจะมีสิทธิ์ได้รับทั้งสิ้น สามสิบ วันนะคะ ถ้าหากว่าเรานำ สามสิบ คูณวันละ สามร้อย เข้าไปก็เท่ากับใน หนึ่ง ปีเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้สูงสุดถึง เก้าพัน บาทเลยนะคะ ทั้งๆที่เราส่งเพียงแค่เดือนละ เจ็ดสิบ บาท และเมื่อเราเสียชีวิตนะคะ เราจะยังคงได้รับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้าหากว่าเรามีการส่งมานานเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังจะได้รับเพิ่มอีก แปดพัน บาทนะคะ เท่ากับได้ทั้งสิ้น สามหมื่นสองพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในแผนที่หนึ่งนะ เพียงแต่ว่าไม่มีเงินชราภาพลาออกไม่ได้รับเงินใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ ส่วนแผนที่สองและแผนที่สามตรงนี้เนี่ยจะมีเงินชราภาพให้ แผนที่สองที่เราจ่ายอยู่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าหากว่าเราลาออกเมื่ออายุ หกสิบ ปี ก็ให้นำ ห้าสิบ บาทคูณกับจำนวนเดือนที่เราส่ง เราส่งมากี่เดือน ไม่ว่าจะเคยส่งมานานแล้ว แล้วหยุดส่งไปมาส่งต่อ ตรงนี้เขาจะนับรวมให้หมดนะคะ ก็คือส่งมาทั้งหมดกี่เดือนก็นำ ห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งตรงนี้ก็จะเป็นเงินชราภาพที่เราได้รับเป็นบำเหน็จเงินก้อนไปเลยทีเดียวนะคะ แต่เมื่อเราลาออกแล้วค่าทำศพจะได้รับไหมอันนี้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับค่าทำศพของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แผนที่สองที่จ่ายอยู่ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้จะได้รับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทและเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเรามีการส่งมาเกิน ห้า ปีนะคะ ตรงนี้เขาจะเพิ่มเงินให้อีก แปดพัน บาท ซึ่งก็จะได้รับ สามหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง นั่นก็คือ สองหมื่นห้าพัน บวกกับ แปดพัน นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ลาออกแล้วเงินค่าทำศพตรงนี้ก็จะไม่ได้นะ แต่บางคนบอกว่าส่งได้ถึงแค่อายุ หกสิบห้า ปีใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ถึง หกสิบห้า ปีเนี่ยหมายความว่าถ้าเราไม่เคยสมัครแล้วเราจะสมัครอยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราสมัครได้อายุไม่เกิน หกสิบห้า แต่ถ้าเราอยู่ในผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ตรงนี้สามารถส่งต่อได้ตลอดชีวิตเราเลยนะคะ เราจะส่งถึงอายุเท่าไหร่ก็ได้เพื่อรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ และเช่นเดียวกันสำหรับแผนที่สองนะคะ ถ้ากรณีที่เรานอนโรงพยาบาลมีใบรับรองแพทย์สามารถเบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้วันละ สามร้อย บาทสูงสุด สามสิบ วัน ถ้าหากว่าคุณหมอเซ็นให้พักผ่อนอยู่บ้านตรงนี้ได้รับต่อเนื่องอีก สองร้อย บาท รวมแล้ว สามสิบ วันใน หนึ่ง ปีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสำหรับแผนที่สามที่จ่ายอยู่ สามร้อย บาทกลุ่มนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราลาออกเมื่ออายุ หกสิบ ปี ก็ให้นำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่ง เราส่งมาทั้งหมดกี่เดือนก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณตรงนี้ก็จะได้เป็นบำเหน็จเงินก้อนเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ลาออกล่ะ เพราะว่าถ้าเราลาออกปุ๊บอย่างที่แจ้งค่ะ ค่าทำศพตรงนี้จะถือว่ายุติทันที เนื่องจากว่าเราลาออกจากการเป็นสมาชิกผู้ประกันตนแล้ว แต่ถ้าหากเราส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ส่งอยู่แผนที่สามตรงนี้เนี่ยจะสามารถได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ รวมถึงยังได้รับเงินกรณีชดเชยกรณีการขาดรายได้ ตรงนี้ถ้าเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลได้ สามร้อย บาทคุณหมอเซ็นให้อยู่บ้านได้อีกวันละ สองร้อย บาท และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่อยู่ในแผนที่สามนะคะ ตรงนี้ได้รับสูงสุด เก้าสิบ วันเลยนะคะ คือจะเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลไม่ต้องห่วงเลย จะมีรายได้วันละ สามร้อย บาทให้สูงสุดถึง เก้าสิบ วันไม่จำเป็นต้องติดต่อกันนะคะ ก็คือเดือนนี้อาจจะอยู่ สิบ วัน เดือนหน้า ยี่สิบ วัน อะไรแบบนี้รวมๆกันไป แต่ว่าทั้งปีเนี่ยเบิกได้เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าเอา สามร้อย คูณ เก้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ สองห หมื่นเจ็ดพัน บาทเลยสำหรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ แต่ตรงนี้จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ คือเราจะต้องมีการส่งมา สาม ใน สี่ เดือนก่อนเราเจ็บป่วยอย่างเช่นเดือนนี้เราเจ็บป่วยย้อนกลับขึ้นไป สี่ เดือนนะคะ เราจะต้องมีการส่งมา สาม เดือนใน สี่ เดือน ไม่ว่าจะส่งติดกันส่งเว้นวรรคได้หมดเพียงแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไข สาม ใน สี่ เดือนนะคะ และถ้าหากว่าเราส่งอยู่แผนที่หนึ่งตอนนี้เพิ่งมารู้ในคลิปนี้เองว่าเราไม่ได้รับเงินชราภาพหรออยากเปลี่ยนแผนได้ไหมตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมแจ้งเขาเลยว่าเราอยากจะเปลี่ยนแผนจากแผนที่หนึ่งไปเป็นแผนที่สองหรือไปเป็นแผนที่สามหรือว่าตอนนี้เราส่งอยู่แผนที่สามแต่ว่าปีนี้เงินน้อยแต่ยังอยากเป็นผู้ประกันตนอยู่จะเลื่อนลงมาเป็นแผนที่สองก็ไปติดต่อได้นะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนแผนไหนไปเป็นแผนไหนก็ตามสามารถไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะถ้าหากว่าเราไปติดต่อแล้วนะก็คือเดือนนี้เนี่ยเราจ่ายเป็นแผนปกติของเราแล้วก็เมื่อแจ้งเปลี่ยนแผนเดือนหน้าเราก็สามารถจ่ายได้ตามแผนที่เราต้องการได้เลยแต่จะต้องไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมก่อนนะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า เรารับเงินบำนาญจากประกันสังคมแล้วได้มาแล้วทุกเดือนตั้งแต่อายุครบ ห้าสิบห้า ปีไม่ว่าจะเป็นมสามสิบสามหรือว่ามสามสิบเก้านะคะตรงนี้เนี่ยรับบำนาญชราภาพมาตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า พอถึงอายุ หกสิบ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินผู้สูงอายุอีกไหมตรงนี้นะคะสามารถรับได้เลยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเรารับได้สองต่อเลยรับเงินบำนาญจากประกันสังคมแล้วยังรับเบี้ยเงินชราภาพได้อีกด้วยถ้าอายุครบหกสิบก็คือได้รับหกร้อยบาทถ้าเจ็ดสิบก็เจ็ดร้อยแปดสิบ แปดร้อยแล้วก็เก้าสิบได้อีก หนึ่งพัน บวกเพิ่มเข้าไปจากเงินบำนาญที่เราได้รับมาแล้วเมื่ออายุ ห้าสิบห้า นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเรารับเงินบำนาญแล้วไม่มีสิทธิ์รับแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะอายุครบ หกสิบ ก็สามารถไปติดต่อทำเรื่องได้เลยค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ